สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บลิ๊งค์ใจละลาย ลิซ่าเปิดเหม่งโชว์หน้าสด สวยน่ารักจบครบในคนเดียว สมกับเป็นซุปตาร์ผู้ทรงอิทธิพลจริงๆ เพราะไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสเป็นที่จับตามองไปหมดสำหรับศิลปินสาวลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาล ที่ตอนนี้ชื่อของลิซ่านั้นโกอินเตอร์ไปไกลถึงระดับโลก มีแฟนคลับรักและซัพพอร์ตล้นหลาม ล่าสุดเมื่อวันที่ 28 เมษายน ลิซ่า BLACKPINK ได้โพสต์ภาพหลายภาพบนอินสตาแกรมของเธอ อวดความสง่างามของเธอด้วยใบหน้าที่ไร้เมคอัพทำให้มีเสน่ห์ที่โดดเด่น ในขณะที่สวมเสื้อครอปแขนยาวที่เผยให้เห็นเอวและหน้าท้องที่เรียวเล็ก ในภาพอื่นๆ จะเห็นไอดอลชาวไทยขณะถ่ายภาพด้วยสายตายั่วยวนจ้องมาที่กล้องทำให้แฟนๆ ตกหลุมรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นกันเลยล่ะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ